สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับ Jacklekk Channel นะครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิป รวมผลงาน 11 นักเตะที่ ผมใช้คำว่า ชื่นชอบแล้วกันนะฮะในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ อาจจะถูกใจใครหลายคน อาจจะไม่ถูกใจใครหลายคน แต่ผมคัดเลือกจากจำนวนนัดในการลงสนามด้วยแล้วกันนะครับ อย่างคนแรกครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูผมเลือกอลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์ครับผมเลือกเป็นแนทฟิลิปจับคู่กับ ลิสวิลเลียมไปแล้วกันนะฮะเพราะว่าไหนๆก็ในช่วงท้ายฤดูกาลคู่นี้ก็ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็พาทีมเก็บพื้นที่ยุโรปไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แบ็กซ้ายก็ให้เป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับในส่วนของ3มิดฟิลด์ฟาบินโยจอร์แดนเฮเดสัน และทางด้าน ตีอาโกอาคันทาร่าแล้วกันนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามีไวนาดุมอีกคนนะที่ลงสนามให้กับทีมแทบจะทุกนัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกไปเป็น 4 คนเลยก็แล้วกันสำหรับแดนกลางของ Liverpool นะครับส่วน3ประสานแดนหน้าก็เป็นใครไปไม่ได้ฮะนอกจากโมซาร่าโรเบโตเฟอร์มิโนแล้วก็ทางด้านซาดิโอมาเน่นะครับนี่คือ 11 ตัวผู้เล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาที่คลิปนี้จะมาแยกฟอร์มการเล่นของแต่ละคนให้ทุกๆท่านได้ดูกันนะครับใครดูคลิปนี้ครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Jacklekk Channel ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อๆไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับกับฟอร์มการเล่นของ 11 ตัวผู้เล่นของ Liverpool ที่ผมชื่นชอบในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
โอกาสทองของวินเดอร์บอยเปิดมาหาทางลาฮิมสเตอร์ลิงลูกนี้ อลิสัน super save แล้วครับ
อลิสันครับแต่ เนี่ยครับก็ติดขาพอดีนะครับ
ของทางคาวะเลโล ทักทายแรกของเขา
อลิสันนี่ก็เป็นผู้รักษาประตูที่ไม่ค่อยจะด่วนทิ้งตัวไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็สองมือครับ
ทาง วางดูที่แล้วปั่นครึ่งวิ กระชอกมาเข้าทางของอเล็กซานโน 2-0 เลยครับโอ้โห โอ้ Liverpool ทิ้งห่างออกไป
โอ้โหหลังจากกลับมาเล่นกันได้แค่นาทีกว่าครับเอาจนได้ครับ Liverpool มาเน่พลิกสวยเลยครับจังหวะแรกครับ ได้ปั่นแล้วบีบให้โยริสต้องปัดแล้ว
อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับฟิมิโนบอลแรกสวยแล้วดีดมาให้เลยครับเอาละเกมโต้กลับ แอนดรูโรเบอร์สันตรงกลางมีรออยู่หลายคนมองข้างในแล้วเปิดมาด้วยโล่งๆจับแล้วก็เลือกยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหโรเบโตฟิมิโนครับ3-0ครับ
โอ้แล้วนี่เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในการเล่นเกมเยือนฤดูกาลนี้นะครับฟิมิโน่หาพื้นที่ แล้วโรเบิร์ตสันครับที่มองแล้วโยนกลับไปไม่ง่ายครับแต่ว่าจับบอลจังหวะแรกดีมากครับจับขวาแล้วก็ ดีดเข้าไปครับง่ายๆเลย นะครับบอลกระดอน จับขวาครับ แล้วก็ดีดขวาเรียบร้อย
เวบสเตอร์ยาวไปหรือเปล่าเอาดีดมาให้เอาละครับอันตรายซอรี่มาชตรงกลางมี2ทางเลือกซอรี่มาชเปิดโด่งลูกนี้ได้โขกแล้วก็สกัดโอ้โห แอนดรูโรเบอร์สันครับสกัด
มาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนตัวไกลโรเบิร์ตสันลูกนี้ครับแล้วก็2-1แซงจนได้โอ้โห
โอ้โหแล้วก็ฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลนี่โชว์ฟอร์มอีกแล้วนะครับ
ลูกามิโลวิชหยอดโด่งมาลูกนี้เอาอะไรครับทะลุมาไม่มีธงนะครับเล่นไปก่อนครับมิฟิซาฮาเปิดเข้ากลางก็ตัวสอดมาแล้วโอ้โหถึงก่อนครับบอลจะถึงไอคิวอยู่แล้วครับแต่ว่าฟาบินโยจิ้มออกไปได้
เปิดแถลบมาไม่ถึงซาร่าเป็นทางกิดิโอก็ได้แล้วก็แถว2ฟาบินโญ ยิงพุ่งเข้ามาตู้โอ้โห 1-0 โดยฟาบินโญอย่างเหลือเชื่อครับโอ้โหแค่6 นาทีเท่านั้น
โอ้โหประมาณ5 นาทีครึ่งพอดีเลยครับลูกยิงของฟาบินโญ่และเป็นการบุกชุดแรกของลิเวอร์พูลด้วยกลายเป็นว่าพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษไม่มีนักเตะของซิตี้อยู่เลยนะครับ
ดิโกโดวาลิสย้อนคืนให้กับคาวาเลโลโยกถึงเส้นหลัง <laughs> สุดท้ายฟาบินโญ แย่ด้วยส้นเท้ายังเหลือเชื่อครับ
จิม โดนบอลแบบโอ้โห
ต้องคืนกลับมาก่อนแล้วเบิ้ลมาจังหวะนี้โล่งๆอเล็กซานเดอร์โนจับบอลจังหวะแรกไม่ได้เปรียบแถว2มีลองยิงเรียวโอ้โหเรียบร้อยครับ จับบอลจังหวะแรกของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอาจจะเข้าซ้ายข้างไม่ถนัดแต่คืนย้อนหลังกลับมาให้เฮนเดอร์สันยิงหายเลยครับ
เอาแปรแบบ นี่ครับหนีมือกวยต้าเข้าไป ประตูแรกครับของกัปตันทีมครับจอร์แดน เฮนเดอร์สันในฤดูกาลนี้ครับในเกมลีก ถูกครับยิงผ่าน ผู้เล่นของพาเลซแล้วก็กวยต้าก็หมด
ขวางมาไม่ดีขวางสนามแบบนี้อันตรายเลยครับพื้นที่เพียบเลยลองซัดดูแล้วก็ติดบล็อกโซยนชูยังได้อเล็กซานเดอร์อาโนอีกครั้งหนึ่งเปิดเข้ากลางมาฟิมิโนดีดมาซาร่าแปรลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับจังหวะจ่ายของฟิมิโนสุดๆเลยครับแล้วก็ซาร่าปิดเข้าไปอย่างเฉียบขาด
โอ้มาตามสัญชาตญาณครับแล้วซาร่าเนี่ยปั่นโค้งแบบโอ้โหเล่นเอาชไมเคิลนี่ไปไม่ทันครับดูครับ ก็ไม่รู้ว่าลูกนี้จะเป็นซีดานเทิร์นก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าคึงกับหลังมา
ย้อยมาทางเสาสองได้โขกแล้วโอ้โหจริงด้วยเลยฟิมิโน่ 2-1 ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหบทจะได้ครับ
โอ้โหดูครับ สปรินต์แบบเต็มเหนียวครับฟิมิโน่วิ่งไปเดอะคอปเอ็นแล้วครับโอ้โห หลงทางครับอัลเดอร์เวเรล
แล้วพื้นที่มีเพียบเลยครับอาร์เฮนเดอร์สันมีโอกาสเปิดเข้ากลางมาแล้ว สกัดไม่ดียิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่เลยครับสกัดไม่ดีเองครับเยลี่มีน่าโดนโมซาร่าครับลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ2-1
เปรี้ยงเดียวหายเลยครับเริ่มจากฟาบินโญ่ครับที่ออกไปที่ทางด้านของโรเบิร์ตสันเปิดเข้ามาครับแล้วเนี่ยครับสกัดมาเข้าทางเองครับโอ้โหเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ เปิดมาแล้วโอ้โหสกัดไม่ดีครับเยลี่มีนามาเข้าทางข้างถนัดของซาร่าด้วยครับ ยิงสวนเปี้ยงเดียวหายเลยครับ โอ้โห
เลือกเปิดไปทางเสาสองโค้งมาทางของโมซาลาโอ้โห 3-1 3-2 เลยครับ
ประตูที่5ของเกมแล้วครับแล้วก็เป็นประตูที่2ของซาร่าในแมตช์นี้ จากฟรีคิกที่โรเบิร์ตสันเป็นคนเปิดเล่นเข้าไปนะครับ โอ้โหแล้ว
คือแนวรับ 3-4 คนไปรุมฟานไดหมดเลยนะครับ อเล็กซานเดอร์โน เปิด โลดอนโอ้โหเสียท่าเลยครับโลดอนโอ้ 3-1 แล้วครับ
โอ้โห ลูกไม่ควรจะเสียเลยครับสเปอร์ พอบอลตกแล้ว ด้วยความที่ฝนลงด้วยครับอาจจะมีผลนะครับบอล
ถึงไหมจังหวะยังพยายามแตะหนีมาสวยด้วยแล้วหักเข้ากลางมาชาร์จโอ้โห 1-0 ไปเลยครับเริ่มมาแค่3นาทีครับ2นาทีกับอีก15วิครับซาดิโอมาเน่ทำให้กับลิเวอร์พูลบุกนำเอเวอร์ตันไปแล้วโดนสไลด์ที่บอลพอดีแต่บอลจังหวะ2ฟีร์มิโน่ไหลมาให้แล้วพลิกสวยมากยิงลูกนี้เรียบร้อยแล้ว 2-0 นะซาดิโอมาเน่โอ้โหลูกจ่ายของโรเบโตฟีร์มิโน่ครับ
โอ้โหแล้วทักแป๊บเดียวว่าบทบาทไม่มีขยับมาอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับ หมุนตัวยิงเข้าไปเลยครับ ซาดิโอมาเน่
ขอขอบคุณ
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ขอขอบคุณแกมโบแบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทยแต่คุณภาพระดับโลกโดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆอันเป็นเอกลักษณ์ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบโดดเด่นเรื่องความนุ่มเบาทนทานสวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัวโดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบแค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th